กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะ Black Clover M นั่นเองนะฮะก็มีข่าวดีมาบอกแล้วนะฮะเปิดลงทะเบียนนะฮะเข้าร่วม CBT แล้วตั้งแต่วันนี้นะฮะ จนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะฮะใครต้องการทดสอบ Black Clover นะฮะส่วนตัวผมนะแนะนำให้ ลงทะเบียนไว้หลายๆ ID นะครับผมเพราะว่า บางคนอาจจะพลาดได้เนาะหลายๆคนก็พลาดเหมือนนิเกะนะฮะพลาดได้ก็ใครที่จะเล่นเกมนี้นะฮะบอกได้เลยว่า ย้ำนะฮะหา ID มาไว้นะฮะสัก 10 ID ก็ดีนะฮะเป็นเกม 3D RPG จัดทีมต่อสู้นะฮะในที่สุดมันก็ เปิดให้ลงทะเบียนทดสอบสักทีนะฮะแสดงว่าตัวเกมค่อนข้างจะทำเสร็จ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเหลือแต่ว่าให้เพื่อนๆมาทดสอบระบบนะว่ามีช่องโหว่ตรงไหนบ้างนะฮะมีบั๊กตรงไหนหรือเปล่านะฮะผมว่า อาจจะทดสอบภายในปีนี้ เปิดปีหน้านะเพราะว่าเขาต้องเอา ผลทดสอบไปแก้ไขว่าเป็นยังไงบ้าง feedback การตอบรับ นะของเราเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็เป็นเกมที่ทุกคนรอคอยอย่างยาวนานนะฮะ หลายๆคนและหลายช่องก็ประโคมข่าวแบบนานมากนะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ Black Clover M นะฮะ มันจะมาในแนวแบบ Genshin Impact เลยนะ จะได้แบบ รู้แล้วว่าเอ้ยมันเปิดลงทะเบียนวันที่24ว่ะ คือเปิดให้ลงทะเบียนนะ จนถึงวันที่24แต่ว่าทดสอบตอนไหนยังไม่ทราบนะ อาจจะภายในปีนี้แหละนะฮะ แต่เปิดจริงน่าจะประมาณ ปีหน้าครับแต่ไม่รู้เดือนไหนนะแต่ตอนเนี้ยมันมีให้ทดสอบแล้วก็ต้องไปทดสอบก่อนนะฮะแต่ว่าก่อนทดสอบก็ต้องลงทะเบียน มีเวลาถึงวันที่24นี้ เอามาสัก5 ID 10 ID นะครับเผื่อผมสัก ID นึงด้วยนะ ใครใจดีเผื่อผมสัก ID ด้วย ส่วนใหญ่ผมลงแค่ประมาณ ID 2 ID 3 ID แค่นั้นแหละผมขี้เกียจลงเยอะนะเพราะถึงเวลาเปิดจริงค่อยว่ากันก็ได้เนาะ ยังไงก็ น่าเล่นน่าสัมผัสดีนะสำหรับตัวเกมนะอันนี้ก็เป็น trailer เนาะ ที่น่าสนใจนะฮะ ก็ให้ดู trailer ยาวๆไปก่อนนี่ฮะเห็นไหม ผมว่ามันก็จะเหมือน Genshin Impact ว่ามันเป็น 3D Action RPG เหมือนกันแต่ว่าลูกเล่น ตัวละครนะจะยังไงแต่ว่าผมเชื่อว่าแฟนคลับการ์ตูนน่าจะชอบ แล้วก็รอติดตามกันอย่างยาวนานแน่ๆนะ คงจะไม่ลีลาเหมือนเกมอื่นนะ เนาะ แต่ลิขสิทธิ์แท้ก็ต้องเข้าใจนะเขาว่าเป็นการตลาดนะเนาะ รอมาขนาดนี้ก็รอได้ก็ รอต่อไปของดีมันต้อง ช้าๆนะฮะเหมือนพระเล่มงามนะฮะ ผมว่าน่าจะสนุกแล้วก็น่าจะทำให้เพื่อนๆเงินในกระเป๋ารั่วได้แน่นอนนะไม่ต้องห่วง แต่ไม่รู้ว่าทดสอบจะเป็นภาษาอะไรนะฮะ ภาษาอะไรก็ได้ขอให้ทดสอบไปเถอะเนาะ ก็ยังดีกว่าไม่มีข่าวคราวเลยใช่ไหมอันนี้แบบเฮ้ยมันลงทะเบียนเว้ย แสดงว่าตัวเกมมันเสร็จเว้ยประมาณนั้นนะ ก็สาวกนะ Black Clover ก็ดีใจด้วยนะก็เป็นข่าวด่วนข่าวดีนะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่มาบอกข่าวสารเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆแล้วก็เกมที่เข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆนะฮะ แต่ iOS ช้าหน่อยไม่รู้เป็นไรนะช่วงนี้ เกม iOS ช้ามากๆนะฮะ ช่วงนี้มีแต่ Android นะ ก็ ลงทะเบียนได้เลยตั้งแต่วันนี้ลิงก์จะทิ้งไว้ข้างใต้ description นะ ทั้งลิงก์ทั้งเพจเนาะ ลงเลย5 ID 10 ID ถ้าใครอยากจะ ไม่พลาดเนาะ อาจจะโดนตัดสิทธิ์ไปอะไรประมาณนั้น เอาละนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่สวัสดีครับ